ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส อันนี้นี่เด็ดมากนะ โมเดลของเราคือ BET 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 ทุกท่านในที่นี้และที่บ้านนะครับอีก 70 ล้านคนจะเข้าใจเลยว่าไอ้คาสิโนเนี่ยหรือ Entertainment Complex มันคืออะไร อรหันต์18 อรหันต์คือท่านไม่ได้บอกเลยว่า 5W1H คืออะไร ทุกอย่างอยู่ที่บอร์ดแล้วใครอยู่ก็นายกพร้อม 18 อรหันต์ ฝากครับฝากท่านประธานไปยังนะครับนะคณะรัฐมนตรีที่กำลังนั่งอยู่หรือไม่นั่งอยู่ก็แล้วแต่ บอกเขาครับว่าท่านจะทำนโยบายเกี่ยวกับ Entertainment Complex ท่านต้องทำ3ปอปอที่ 1 คือท่านต้องปกป้องด้วยกฎหมายที่มีคุณภาพ ก่อนที่ท่านจะปลดล็อกไอ้ Entertainment Complex เพื่อประโยชน์สูงสุดเป็นของประชาชน นี่คือสิ่งที่ต้องทำ respect ท่านก็ทำตามนะครับนายกคนที่ 31 ที่ตอนนี้อาจจะยังไม่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างหลังก็ต้องทำตามคนที่ 30นะครับอาจจะมีนโยบายบางอย่างทำตามคนที่ 29 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายทั้งหมดเนี่ยครับท่านก็ทำตามสสคสสคคือสำนักเศรษฐกิจนะครับและการคลังนะครับซึ่งก็ท่านก็ต้องมีการร่างนโยบายนะครับร่างกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะมีคล้ายๆบางอย่างกับพรบที่อเอก็ได้เป็นสมาชิกนะครับอยู่ในคณะวิของ Entertainment Complex นะครับหรือพูดง่ายก็คือคาสิโนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำไม่ดี ประชาชนต้องมาตามล้างตามเช็ดต้องมาใช้หนี้หลายคนบอกใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้เรามีหนี้ที่เป็น สาธารณะครับอยู่เกือบ 70% แล้วนะครับนั้นเราวันนี้ครับเป็นที่มาเลยเราจะมาคุยกันในเรื่องของโมเดลโอเออภิปรายไม่มีโมเดลนี้ไม่ใช่โอเอแล้วโมเดลของเราคือ BET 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 แปลว่าอะไรครับแปลว่าการพนันหรือการ เสี่ยงโชคมาดูที่ตัว B แรกครับ B แรกคือ business and board แปลว่าเรื่องของธุรกิจและเรื่องของบอร์ดก็คือเป็นคณะกรรมาธิการนะครับหรือคณะกรรมการนโยบายอะไรก็ตามแต่ทีนี้เราวันนี้ครับวันนี้ทุกท่านในที่นี้และที่บ้านนะครับอีก 70 ล้านคนจะเข้าใจเลยว่าไอ้คาสิโนเนี่ยหรือ Entertainment Complex มันคืออะไรขออนุญาต definition ครับ ไอ้คำว่า Entertainment Complex มันคือเอากิจกรรม เอาเรื่องของเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งแต่รวมอย่างน้อยๆประมาณ 20 กว่าโปรเจกต์ย่อยๆรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสนามกอล์ฟนะครับหรือจะเป็นรีสอร์ทนะครับหรือจะเป็นสวนสนุกอะไรก็ตามแต่เป็นอย่างต่ำ26 อย่าง แต่ของเราจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวท่านประธานตามอเอมานะครับทีนี้เราไปต่อครับ เอ๊ะถ้าเราทำแบบนี้เมื่อกี้เราแค่มีข่าวนะว่าจะเกิด Entertainment Complex โอ้โหนักลงทุนแห่ ลงทุนเป็น 200,000 300,000 ล้านเดี๋ยวจะมาคุยต่อว่าตกลงแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับต่อมาครับ บอร์ดมี 2B ครับ B แรกคืออะไรครับคือ business B2 คือบอร์ดก็คือไอ้คณะกรรมการนโยบายเนี่ยบอร์ดนี้ถามว่าใครนั่งหัวโต๊ะตอบครับก็คือนายกรัฐมนตรีแล้วใครนั่งอีกก็อรหันต์18อรหันต์ คือใครบ้างครับก็คือรัฐมนตรีอีกเกือบทุกกระทรวงครับมานั่งรวมกันแล้วไม่ได้นั่งบอร์ดเดียวครับผมเห็นใจท่านนายกมากท่านนั่ง EEC ท่านนั่งกพต.กพต.นี่เอกก็อยู่ในคณะวิอีกก็เรื่องของการพัฒนาภาคใต้นะครับเป็นการเลิกคำสั่งคสช.ที่ 4/59 อ้อยก็เพิ่งเป็นกรรมาธิการมานะครับเนี่ยใครอยู่ในบอร์ดเหล่านี้ตอบนายกรัฐมนตรีท่านเหนื่อยมากเลยเห็นใจท่านนะครับนะแล้วท่านมีอำนาจล้นฟ้ามหาสมุทรคืออำนาจท่านนี่ทำอะไรก็ได้เลยเป็นที่มาว่าท่านก็เลยมาทำนโยบายนี้แบบเป็นแบบคล้ายๆก็คือ ฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันไม่สนฉันไม่แคร์เหมือนเมื่อกี้นี้เลยก็คือเรื่องของ egocentric เมื่อคราวที่แล้วที่ผ่านมานะครับคือท่านไม่ได้บอกเลยว่า 5W1H คืออะไร 5W คืออะไรครับ what when where why who how นะครับก็คืออะไรทำไมเมื่อไหร่ยังไงคือท่านจะทำไงก็เรื่องของท่านเพราะ ฉันยังไม่ได้เขียนเพราะทุกอย่างอยู่ที่บอร์ดแล้วใครอยู่ก็นายกพร้อม18อรหันต์เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันเลยเป็นที่มาว่าเฮ้ย เราต้องมาคุยกันแล้วและอีกนโยบายเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับ Entertainment Complex เนี่ยมีการล็อกสเปคได้ไหมเพราะอะไร เท่าที่ดูครับที่ท่านโอเอไปดูมาเนี่ยมีอยู่ไม่กี่โอเอบอกเมื่อกี้ต้องมีทั้งหมดประมาณ16ไปโทษทีครับ26โปรเจกต์ย่อยไปประมาณอาจจะไม่ถึง10ถูกไหมครับนะที่เหลืออาจจะแบบอาจจะมาหนึ่งเลยก็คือคาสิโนแล้วท่านก็เรียกว่า Entertainment Complex ซึ่งมันไม่ใช่ definition มันก็คนละอย่างกันนี่คือเป็นที่มาว่าวันนี้โอเอจะต้องมาทำให้ทุกท่านเข้าใจว่ามันคือยังไงนะครับให้ทุกท่านในสภาแห่งนี้และที่บ้านอีก70ล้านคนต้องเข้าใจนะครับและเป็นที่มาของไม่แน่ธุรกิจสีเทาหรือเปล่าเดี๋ยวสสโรม เพื่อนอเอจะมาอธิบายท่านฟังออยชอบมากข้อ67ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ขยายโอกาสอันนี้นี่เด็ดมากนะท่านจะใช้เงินไปก็พอสมควรนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยครับท่านทั้งหมดเนี่ยจะรวมเงินแล้วก็จะประมาณนะครับนะแสนกว่าล้าน นะครับซึ่ง เฮ้ยมันไปไหนถ้ามันมีอันนี้เนี่ยสุดยอดครับมันจะเด็ดมากๆนะครับนะแต่ทีนี้เราไม่พูดถึงอันเก่าครับพูดถึงปัจจุบันเลยพอท่านจะเอาใต้ดินขึ้นบนดินพอขึ้นบนดินปุ๊บเราเคยมีแล้วไอ้ใต้ดินบนดินเนี่ย ท่านจำได้ไหมหวยบนดินโอ้ยชอบมากโอ้ยไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าชาวบ้านเล่นกันบ่อยนะไอ้หวยบนดินเนี่ยครับแน่นอนครับ15วันมีที15วันมีแต่ถ้าเกิดเป็น entertainment complex ครับไม่ใช่หวยครับเพื่อนเนี่ยชอบมากไพ่ ลูกเต๋าไฮโล slot machine เอ้ยโทษทีเออใช่ slot machine เนาะนะกลายเป็นนะเป็นวงดนตรีนะครับนะหรือเป็นพวกรูเล็ต นี่นะครับและในทุกวันปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเราจะป้องกันยังไงและที่สำคัญครับออนไลน์หวยหรืออะไรก็ตามที่เป็นออนไลน์นะครับหรือจะเป็นคาสิโนออนไลน์เนี่ยมันคือโอเอได้มีโอกาสครับเข้าไปถามคนที่เป็นทำที่เป็น research ของระดับประเทศมหาลัยที่ดังที่สุดของประเทศนะครับนะเขาบอกเลยครับว่าการทำ research นะครับ 37% คนที่ติดการพนันมาจากคาสิโนออนไลน์ ที่เหลืออีกประมาณ 32% มาจากคนที่เข้าไปเล่นบ่อนจริงๆ และที่เหลือ 28% มาจากอะไร เล่นหวยถูกไหมครับนั่นนี่คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีรัฐบาลเนี่ยอันเนี้ยถ้านโยบายของท่านไม่ชัดเจน อันเนี้ยไม่ชัดเจน จบครับเจ๊งอีกถูกไหมครับเพราะนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับนะและท่านบอกว่าท่านจะเอารายได้บางส่วน มาทำเรื่องของการพัฒนาประเทศทำด้านหนึ่ง education ก็คือการศึกษา 2 ก็คือด้าน health ตัวนี้ครับด้าน health ก็คือด้านสุขภาพและ 3 ก็คือ U ก็คือ utility ด้านสาธารณะเรื่องของเป็นแบบค่าน้ำค่าไฟครับสาธารณูปโภค ท่านครับ เราไปดูตัวเลขถ้าไปดูที่สิงคโปร์ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ200,000กว่าล้าน200,000กว่าล้านถ้าเกิดเราไปดู EBIT ก็คือ earning before interest and tax ก็ได้ประมาณหมื่นกว่าล้านจ่ายภาษีจริงๆ5,000กว่าล้านแสดงว่า สิงคโปร์นี่ระดับ ท่านครับคนไปเยอะมากเขายังได้ค่า tax รัฐบาลได้จริงประมาณ 5,000 ล้านท่านครับไอ้5,000 ล้านเอาไปทำอะไรบ้างท่านบอกว่าจะไปทำอะไรนะเมื่อกี้นี้ไปด้าน education ท่านครับด้านการศึกษา12นโยบายด้านการศึกษาของท่านเนี่ยทำจริงๆเนี่ย160,000 ล้านท่านมีเงินจากภาษี 5,000 ล้านทำอะไรได้บ้างครับน้อยมากจริงเห็นไหมครับนะต่อมาครับด้านเกี่ยวกับ health บอกท่านบอกจะทำด้าน health ไปท่าน30 บาท plus 30 บาทรักษาทุกโรคแบบ plus plus เพื่อนเราเอ็ดนี่เลยท่านสสโป้งเพิ่งพูดไปคราวที่แล้วถุงขี้ครับตัวติดถุงอุจจาระ พ่อเอ็ดก็ใช้ปรากฏเป็นไงครับยังไม่มีเข็มฉีดยาก็ไม่ได้ plus ตรงไหนท่านเห็นหรือยังว่านี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันคิดนะครับและต่อไปครับเป็นเรื่องของอะไรครับตัว U นะก็คือ utilities นะครับเรื่องของไอ้สาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ในนโยบายของท่านในข้อ31เรื่องของค่าไฟเรื่องของค่าแก๊สท่านครับเพื่อนเราเองพูดไปแล้วเมื่อกี้สสโต จะลดค่าไฟ40ตังค์หรือต่ำกว่า4บาทใช้เงิน 40,000 ล้านตอนนี้ท่านมีอยู่ 5,000 ล้านเท่าที่นี่คือ 5,000 ล้านนี่ไฮโซนะจากสิงคโปร์โมเดลอะไรครับคาสิโนรีสอร์ทของเขาอะเนอะมันจากเซนโตซาครับอันนี้คือเฮ้ย back to the reality ครับกลับมาสู่ความเป็นจริงนะท่านนะไม่งั้นท่านจะฝันไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่ามันต้องทำให้ดีกว่านี้ไม่ใช่แค่ทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนนะครับเพราะนี่คือนะ EHU ก็คืออะไรครับด้าน economy เศรษฐศาสตร์ด้านเศรษฐกิจด้านเรื่องของ health และด้านเกี่ยวกับสาธารณูปโภคซึ่งมันก็ยังไม่เป็นจริงแล้วมันก็บอกเฮ้ยมันเพิ่ม GDP ไม่เถียงโอ้ยไปดูสถิติมาแล้วทุกที่ที่ทำคาสิโนเพิ่มประมาณ 1% นิดๆมันถ้าเกิดตอนนี้ถ้ามี3ทำคาสิโนก็อาจจะไปเป็น4 GDP เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเกิดท่านทำแล้วไม่ดีมันก็จะลดลงถูกไหมครับเพราะตอนนี้เทรนด์ของโลกเนี่ยมันลดลงลดลงลดลงอเอเป็นกังวลครับไม่อยากที่จะเห็นไอ้ entertainment complex เนี่ยมันไปซ้ำรอยกับนโยบายที่เราเคยออกมาคือกัญชาและนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับนะเอาละครับตอนนี้ก็เลย ฝากครับฝากท่านประธาน ไปยังนะครับนะคณะรัฐมนตรีที่กำลังนั่งอยู่หรือไม่นั่งอยู่ก็แล้วแต่ บอกเขาครับว่าท่านจะทำนโยบายเกี่ยวกับ entertainment complex ท่านต้องทำ3ป3ปต้องเข้ามาในสภา ปที่1คือท่านต้องปกป้องด้วยกฎหมายที่มีคุณภาพ ก่อนที่ท่านจะปลดล็อกไอ้ Entertainment Complex เพื่อประโยชน์สูงสุดเป็นของประชาชน นี่คือสิ่งที่ต้องทำนะครับนะไม่งั้นประชาชนก็เจอ3จอคือจนเจ็บเจ๊งไม่เอาไม่เอาท่านประธานนะครับนะและ สุดท้ายนี้ครับจบแล้วแม่เวลาพอดี สุดท้ายนี้นะครับโอเอวันนี้ไม่มีกรอนโทษทีถ้าท่านอยากจะฟังกรวันนี้โอเอไม่ได้ทำนะครับขอประทานอภัยเรื่องไม่มีกรนะครับนะโอเคครับสุดท้ายนี้ นะครับนะ เห็น ว่าไอ้นโยบาย Entertainment Complex เนี่ย ท่านทำ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน หรือท่านเลือกที่จะทำเพื่อเอาใจ นะครับเรื่องของอภิสิทธิชนหรือเปล่า Respect